มาโหตามาตาที่เราเล่นโอโลมแล้วอึดอัดมาก เทลทำให้ฉันอึดอัด บัตบัตมันน่าจะฟาร์มแดงจบล่างนะอันนี้อันนี้เดานะ ให้ซิปเขาไปเช็คก่อน จบไหนอ่ะ เอาละคู่กลางเหมือนจะโดนตอดเลือดกันนะ ป่ามันจบไหนเอ่ย ซิปไม่ได้ดูด้วย เอาจบบนจบบนนึกว่าจบล่าง
เพลงระวังนะเพลง
เพลงเพลงระวังบัตไปบนนะ
ไม่กลัว
เฮ้ยเอาว่ะ
ไม่กลัวไม่กลัว
เอาแล้ว
<laughs> สรุป first blood เป็นกูนี่เอง
น่าจะสามตัวนะข้างบนอะ
สวย
บัตบัตบัตโผล่บน
แต่เปิดบัตรเป็นมึงจริงวะ
แน่นอน ไอสัตว์ดิงนี่
เอาเข้ากลางแล้วเข้ากลางแล้วเดี๋ยวมาโซนล่างเลย เอาแล้วแรงนั้นอะแล้วแรงนั้นอะ
โอ้โหบัตแรงมากนะบัตแรงมากนะ
เฮ้ยมามามาไอ้ซิปซิปซิปพุ่มจิ๋วซิปพุ่มจิ๋วซิปซิปอยู่ตรงนี้ซิป
อย่ากลัวอย่ากลัว
ฉันไม่ตายเสียดายจัด
โอ้โห
ไอ้ซิปเอ้ยน่าจะมาพุ่มจิ๋วกับกู
อุ้ยมันเอา dark มันเอา dark
ดาก่อนเอ้ยเอามังกรแรกเอามังกรแรกได้
มันเอา dark
มาเลยเอามาก่อนเลย
ไอ้ฝากฝากฝากดูฟ้าด้วยนะ เราเออไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปมาเถอะ
เฮ้ยแต่นิดเดียวอะไม่เป็นไร ถือว่าได้ได้เลือดมันอยู่
มันฟิก
เฮ้ยเรามีคลิปอยู่
เฮ้ยหลัง
แทงให้อยู่ออกได้ออกได้ออกได้ ล่างล่างเป็นไงบ้างตอนนี้
บัตอยู่ไหนวะ
บัตหายบัตหาย
ไอ้เฮียนี่ไงเต้ย
ไอ้รอรอเลี้ยวใกล้ตายแล้ว
เพลงรอดปะ รอเลี้ยวใกล้เออรอเลี้ยวไปอยู่กลางละ
เอ้ย
โอ้โห
รอดว่ะ
เออรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
จ้ะ รอดเฉย เฮ้ยมานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยมันสองอ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
กลับกลับเลยก็ได้นะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ต้นมาขึ้นไปบนก็ได้
โอ้โหมาละมันมาละมันมาละมันมาละ
สิ่งป้อมเลยสิ่งป้อมเลย
ฝากเคลียร์กลางแล้วนะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่กลางให้ เดี๋ยวดูกลางให้ โหเจ็บสามนะตรงกลางเจ็บสามนะ บนแตกปะวะ ไม่แตกไม่แตกไม่แตก แต่จริงๆเราต้องไปเล่นล่างเยอะๆเนี่ยแต่มันมาบนกันเยอะจังวะ
อยากเอาลิงอ่ะ
บอกบอกเซฟิล่านะอย่าเซฟิล่าจัดการให้
เฮ้ยเรียนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเพื่อนจะโดนอมได้ปะ โอเคสวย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  ไอ้ไอ้นี่ stat หมด stat หมด stat หมด ตายตายตาย
ลิงจะไปล่าง ไปเลยกูจะเอาบนครับ
ได้ได้ได้เพลงเพลงได้บนเพลงดู โอเคโอเค เอ้ยนิ่งนิ่งหน่อยนิ่งนิ่งหน่อย
เฮ้ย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 
นิ่งนิ่งหน่อยนะนิ่ง
เกินไปเกินไป
นิ่งนิ่งหน่อยนะนิ่งนิ่งหน่อยนะ ได้ได้ล่างปะโอเคได้ล่างอยู่ โอ้ยดีเดี๋ยวมีซิปเซฟ
โอ้โหแล้วแล้วความมั่นใจเต็มร้อยนะ
เราเชื่อเราเชื่อใจซิปกันใช่ไหม ซิปก็ save ดีอยู่นะ
ไอ้สัตว์แย่งกู
กลางกลางได้ไหมเอ้าไม่แตกไปตอนไหนวะ นี่บนสองนะกลางกำลังไปกำลังไป
อืม นี่
หายกันหมดเลยเฮ้ยเล่นได้ไหมข้างล่าง ดันไม่ได้วะ เฮ้ยเพลงเพลงได้บนอยู่ มันเว็บเว็บกลางเข้าเว็บกลางเข้า
ไม่มีใครมา
ดักได้ไหม โอเคสิบอมสวยมาก เอา dark เอา dark ได้ปะ ให้ให้เตะมา dark หน่อย สวยเพื่อนสวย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  ได้กันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ล่างไปนะ โตโร่มาล่าง อยากได้ล่างมากเลยตอนนี้ คุ้มคุ้มได้ฟิกได้ฟิก
เพลงเพลงเองเพลงแบบ
หืม
ได้ฟิกลิงมา อ๋ออันนี้คิดอะไรอยู่เนี่ย
เอาเอา
อะไรของมันวะนะ เอา dark ไหมล่ะ ดาร์กดีกว่ามามามา อุ้ยไฮยาเตะทำอะไรวะน่ะ
เข้าไปลำ
เออ
ไม่เอาดาบไว้
แต่แล้วคลิปเราไม่ได้ทำด้วยเอาก่อน
อีไป
เออนี่มันไม่พามา
อุ้ยเพลงสวยเพลงสวย เจ็บว่ะ
อ่าคลิป จบแม่ง
คลิปจะหมดนะคลิปจะหมดนะถอยก่อนถอยก่อน
โอ้ยจบ
เราตีบ้านไม่ได้อ่ะ จะจะตายจะตายจะตาย ก็ยื้อต่อได้ยื้อต่อได้ โอเคหมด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  ดักดักดักโอ้ยอย่างงี้ไม่เอาดัก ไฮยาเตะ เฮ้ยลิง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 ระวังลิงนะ
เออมา
เฮ้ยจบได้นะถ้าเราปล่อยดาร์กอะปล่อยข้างล่าง โอเคสวยน่าจะจบได้แล้วแหละ เอ้าตายไหมเนี่ย โอ้โหตกใจนึกว่าจะตาย อุ้ยเพลงปิดได้นะมีลิงไปสองตัว โอ้แต่ว่าน่าจะรอด
โซโล่มันมันขวางอยู่อะ
ซิปยังไงซิป
เออไปแล้วนั่น
ตาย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  โอเคจบได้จบได้
สวยจัดจ้า
อืมโอ้เราดูซิปเต้นดิ อ่ะแล้วเรามาตึกแน่เกมนี้ อ้าวแล้วซิลเขามานะประเด็น เซฟิล่า เฮ้ย
ปีหน้าเป็นยังไงบ้างเนี่ย
แค่ครับ